ดูกันต่อครับท่านผู้ชมครับดูต่อเนื่องเรื่องที่เรานำเสนอข่าวนะครับกรณีหลานฆ่าโหดคุณยาย ซึ่งเมื่อวานนี้ตำรวจที่ลำปางก็แถลงข่าวคงจะจำได้นะครับ หลานจริงๆเป็นหลานสะใภ้อะ
ค่ะ
แล้วก็ฆ่าปาดคอคุณยายแล้วอ้างว่าตัวเองไปเติมเงินโทรศัพท์ไปแค่10 นาทีกลับมาคุณยายนอนจมกองเลือดแล้วก็มีลูกสาวของตัวเองก็ลูกของตัวเองแล้วก็คือหลานของคุณยายอายุขวบกว่าๆมีเลือดเต็มตัว อุ้มลูกออกมาตะโกนร้องขอความช่วยเหลือสุดท้ายมีพยานเห็นว่าเธอเปิดประตูถือมีดออกมา ตำรวจสอบเค้นจนสารภาพ ล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยน้องไบรท์
ก็มีการนำตัวหลานสะใภ้คนนี้ซึ่งอายุ 24 ปีมาแถลงข่าวนะคะช่วงแรก หลานคนนี้ร้องไห้อยู่ตลอดเวลาค่ะบอกว่าเสียใจในสิ่งที่ได้ทำลงไปแล้วก็ยอมรับสารภาพว่าที่ทำไปเป็นเพราะว่าเกิดความแค้นแล้วก็เกิดความโมโหว่าคุณยายซึ่งอายุ 63 ปีเนี่ยมาขอยืมโฉนดที่ดินเพื่อจะเอาไปจำนองที่ธนาคารอีกเธอก็เล่านะคะบอกว่าเธอกับสามีที่เป็นทหารคือสามีที่เป็นทหารเนี่ยเป็นหลานแท้ๆของคุณยายตัวเธอเนี่ยเป็นหลานสะใภ้
ใช่
บอกว่าเพิ่งจะหาเงินไปไถ่ถอนโฉนดที่ดินมา ปรากฏว่าคุณยายมาขอโฉนดที่ดินจะเอาไปจำนองธนาคารอีกเธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็เลยมีการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงและเธอก็รู้สึกคับแค้นใจนะคะอ้างว่าคุณยายเนี่ยวิ่งไปหยิบมีดมาไล่แทงเธอก่อนก็เลยมีการต่อสู้กันจากนั้นเธอก็นั่งคร่อมบนตัวของคุณยายแล้วถูกคุณยายกัดที่ข้อมือจนเป็นแผลเธอก็เลยไปคว้าเก้าอี้มาฟาดคุณยายแล้วก็เอามีดฟันเข้าไปที่ร่างคุณยายจนกระทั่งคุณยายเสียชีวิตนะคะจากนั้นเธอล้างมีดแล้วเธอก็บอกเธอเป็นคนแจ้งตำรวจว่ามีเหตุฆ่ากันอย่างที่ว่าเธอก็อ้างว่าเธอไปเติมเงินกลับมาคุณยายเสียชีวิต ก็รับสารภาพผิดนะคะจำนนต่อหลักฐานด้วยเพราะว่าตำรวจไปพบมีดอยู่ในห้องครัวซึ่งดูลักษณะคือเพิ่งจะมีการล้างคราบเลือดได้ไม่นานแล้วก็พบเสื้อยืดที่เธอใส่มีคราบเลือดแล้วก็มี DNA ของคุณยายติดอยู่นะคะ
นี่น่าเชื่อนะฮะ